โอเคครับผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับ Gta SAN online เซิร์ฟ Hangar of life นะครับ ตอนนี้ก็ อี พี สอง แล้วนะครับ ก็จะพาไปสอน สอนปลูกกัญชานะครับ อี พี สอง ปลูกกัญชานะครับ ไม่มีอะไรทำเรื่อยๆครับ อ๋ออ๋อเซิร์ฟ bug เซิร์ฟ bug แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับทุกคนผมก็ได้เข้าออกเข้าใหม่มาแล้วครับ ที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้เป็นไรไม่รู้นะครับ คนอาจจะดูครับ ภาพทำไมมันแปลกๆครับ เพราะผมลง mod นะครับ เออแป๊บหนึ่งไม่ได้ โอ้ย อะไรขึ้นมา นี่ ชีตเปิดกล่องได้เงินหมื่นสามว่ะ ได้ตังค์ได้ตังค์คน เดี๋ยวผมจะขอ ไปเอารถแล้วกัน ไปเอารถที่แก๊งแล้วกันโอเคมาละ ผมจะเอารถอะไรไปดีวะ รถแรงๆอ่ะ รถแรงๆอ่ะ นี่คันนี้เลย โอ้เอาไม่ได้รถพังไอ้เหี้ย ใครมาขับวะ ขับยังไงอะพังวะ ไปรถคันนั้นดีกว่าขี่น้ำมันเต็มร้อย ไปครับทุกคนไปไปชีตโคตรเท่อะ
Two thousand years later.
ทุกคนครับ ผมว่าเรามาขนกัญชากันเถอะ ไม่ต้องไปปลูกละ ไปขนกันไปขนไปขน ไม่ปลูกแล้วครับ ไม่ปลูกแล้วครับ จะไปขนแล้วครับ
Two thousand years later.
ไม่รู้จุดก็ตามผมมาได้เลยนะ ใครที่อยากขนกัญชาแต่ไม่รู้จุด เฮ้ย ใครตีอะไรวะ เชี่ย ตียุ่งหมดเลย ขนไปเรื่อย เวนเอ้ยตอรอมา สารีบเก็บเลยรีบเก็บเลย โอเค เต็มแล้วเต็มแล้วทุกคน ตอรอมาเย็ดแม่ แม่เย็ดแม่เย็ด ควายตอรอยสัตว์มันจะยิงรถเรา ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตอรอจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้ผมจะหนี ดีนะกัญชาเต็มพอดีนะ เชี่ยกันไม่รอดว่ะ หนีครับหนีครับจังหวะนี้ ใครจะไปอยู่ล่ะครับเย้ยตอรอไล่ว่ะ แซ่บ ตอรอไล่ว่ะทุกคน เออใจเย็นใจเย็นเออลงนี้ลงนี้โอเคโอเคอืม โอเครถไม่พังก็พอแล้ว รถพังนี่ ทางออกกับทางทางทางออกทางโอ้ลิ้นพันเลย เจ้ยเอาตรงนี้แม่งเติมน้ำมันได้เฉย เอาเฮียชิบหายแล้ว ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ โอ้อยู่นี่อยู่นี่ ไปดิครับทุกคนรออะไรล่ะ ไปดีไปดีไปดี ตำรวจไล่เฟยตำรวจไล่ เออตำรวจมาพอดีเฮียไปไปไป แล้วค่อยมาแพ็คนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ อันนี้นะ ตอนที่เวลาหมดนะ จะไปดูว่าเราไปอยู่ไหนละเราจะขับรถไปถึงไหนละ โอเค วาร์ปเลย
Two thousand years later.
อ่ะฮัลโหลครับทุกคน ทีนี้ ผมก็ได้หลุดนะแล้วก็ติดคุกไปโอเคตอนนี้ผมได้ออกจากคุกเป็นที่เรียบร้อย ไม่ถ้าผมไม่หลุดก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่อันนี้ผมหลุดเฉยๆ ผมก็เลยติดคุก โอเคไปต่อเลยครับทุกคน แล้วก็พ้นจากอันนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยว ท้องหิวน้ำไปนึง
กินครับ กินครับ กิน เนี่ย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 เดี๋ยวมันก็หลุดอีก
โอเค ขึ้นรถทีเดียวหลุดปั๊บ ไม่หลุดโอเค ไปเอารถครับ
Two thousand years later.
เอาซ่อนไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่งก็มีคนมาเอา ไปเอารถครับไปเอารถ โยนเอารถบิ๊กฟุตไปแล้ว ว่าจะมาเอารถบิ๊กฟุตนะเมื่อกี้ แต่ผมขอไปรับ ตังค์ก่อน ได้ไหมวะ
รับตังค์จากแก๊ง
โอเคได้เงินนะสองหมื่นสามโอเคได้อยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
ต้องแปลครับผมเล่นในโทรศัพท์ครับ ชิวๆบนนิวยอร์ก ขี่รถคันนี้ไม่พังละทุกคน มา ไปสักที เอา เอา ดับรถแต่ขับได้โอเค ไม่โหดเกิน เฮ้ย ยอดว่ะ รถคันนี้แรงนะครับทุกคน โอ้โหแรงเออโอ้โอ้โห
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนผมก็มาถึง จุดแพ็กกัญชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปแพ็กกันเลยครับทุกคน แพ็กไปแพ็ก เคแพ็กได้ครับไม่ติดบั๊กนะครับตานี้ แพ็กได้สบายๆเลยครับ โอเคน่าจะทั้งหมดสี่แพ็คนะ มันให้แค่นี้นะของผม สุดๆก็สี่แพ็ค ต่อไปก็จะไปเป็นที่ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะขายกัญชา แล้วก็มาฟอกเงินแดงนะครับทุกคน ผมจะตัดไป เอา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  โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมไปถึง จุดที่ขายกัญชาเลยนะครับทุกคน ไปเลย
Two thousand years later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ถึง ตรงจุดที่ขายกัญชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเสียงหาย ถึงจุดตรงที่ขายกัญชาแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยมีคนอยู่หนึ่งคนวะ นี่ครับผมก็ไม่น่าโดดลงมาตรงนี้เลย เอา เอาเฮ้ย เป็นไรมากเปล่าวะ เออ นึกว่าจะออกไม่ได้ละ นี่ครับจุดขายนะครับ ขายปุ๊บน่าจะได้มาประมาณ หมื่นหกนะครับ เงินแดง โอเค ขึ้นรถเลย ดูรถเราดูรถเรา เชจอดอย่างเท่อะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไป ถึงจุดฟอกเงินแดงเลยนะครับโอเคไปเลย
Two thousand years later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ถึงจุดฟอกเงินแดงที่เรียบร้อยนะครับเข้าไปแล้วก็จะไปฟอกเงินกันเลยเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็รอจน เงินแดงของเราเนี่ยตรงกลางเนี่ยจนมันเหลือศูนย์นะครับทุกคน อ่ะ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ ฟอกเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แถมตำรวจมาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดคดีนะครับ ก็โอเคครับผมวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะ ก็ได้ทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ อี พี หน้าเดี๋ยวจะพาไปปล้นธนาคารกันนะครับ วันนี้ก็ขอขน กัญชาแล้วกัน นี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบก็ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูใหม่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน